สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้จะมาทำปอเปี๊ยะพี่น้องสูตรปอเปี๊ยะข่อยเฮ็ดปอเปี๊ยะไก่พี่น้องนี่ปอเปี๊ยะ ไก่เนี่ยนี่เนาะไก่บดเองซื้อมาบดเองพี่น้องจังซี่เฮาบ่เอามัน อันนี้ เห็ดหูหนูแล้วก็ หอมใหญ่ นี่ก็กระเทียมพี่น้องใส่นิดนึงข่อยใส่แครอท หอมเท่านี้พี่น้องสูตรข่อยบ่ใส่กะหล่ำวุ้นเส้นพร้อมเด้อวุ้นเส้นกำลังแช่น้ำมาขั้นแรก ก็สิเอาเครื่องมาผัดเนาะพี่น้องเอากระเทียมมาผัดก่อนเนาะ มาผัดบัดนี้ ผัดหอมผัดหอมให้หอมเด้อพี่น้อง สูตรข่อยนี่แหละวะสูตรไผสูตรมันเนาะข่อยสิเอาผัดหอมให้มันหอมซะก่อนนี่ ผัดหอมให้หอมแล้วก็จะใส่แครอทตามลงไปแล้วก็จะเพิ่มใส่เนื้อไก่เครื่องปรุงมี ซอสฟ้าเขียวพี่น้อง รสดี ชูรสก็บ่ใส่เนาะ รสดีชูรสบ่ใส่แล้วก็ซีอิ๊วขาวพี่น้องแต่เด็กอ้วนเด็กสมบูรณ์บ่ได้หยังนำเขาได้แต่ว่ามันแซ่บ น้ำมันหอยบ่มีก็เลยบ่ใส่นี่เจพี่น้องน้ำมันหอยบ่มีบ่ใส่เนาะ แล้วเขาก็สิเอาน้ำตาลหยอดจักหน่อยปรุงตามใจชอบแล้วก็ซิมได้สบายพี่น้องในน้ำตาล ผัดผัดผัด มาเบิ่งผัดร่วมกันเด้อเครื่องปรุงตามใจชอบเฮาซิมขาดหยังใส่ได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันปรุงรสตามใจชอบแล้วก็ซิมพี่น้องจ๋าของข่อยได้นี่ซิมตามใจผู้กินเนาะตามใจเจ้าของนี่ล่ะ นี่กดโดยรวบบาดนี้ก็จะใส่วุ้นเส้นพี่น้อง วุ้นเส้นตัดมุนๆนี่ ทุกอย่างสุกแล้วแล้วก็ผสมลูกวุ้นเส้นเลย ทำปอเปี๊ยะ แผ่นแช่แข็งพี่น้อง แผ่นแช่แข็ง ใส่วุ้นเส้นลงไป แล้วก็ทิ้งให้เย็นได้พี่น้องจนค่อยมาห่อคันสั่นแผ่นมันสิเปียก แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะโคเล่โคเล่ แล้วก็ทิ้งให้เย็นยังค่อยมาห่อ แผ่นแช่แข็งเอามาละลายไว้แต่มื้อวานนี้ มื้อนี้ยังค่อยได้เฮ็ด ละลายแล้วใส่ตู้เย็นได้พี่น้อง บัดนี้มาห่อนำกันบัดนี้พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าบัดนี้สิมาห่อเด้อเป็นจังซี่เด้อพี่น้องแผ่นแช่แข็งเป็นจังซี่ มีขายทั่วไปนำร้านเลย ขายของเอเชียเนาะเป็นแผ่นแช่แข็งบัดนี้มันเป็นแผ่นใหญ่มี10 40อันบัดนี้ข่อยมักน้อยๆพี่น้องข่อยสิตัดเป็นน้อยๆค่ำๆกินง่ายๆเนาะ เป็นแบบนี้นี่ บัดนี้มาตัดเลยพี่น้อง นี่ของห่อข่อยสิเอาใส่ไข่ ของใส่ปิดเนาะ มาดูกันอีกทีค่ะ พี่น้องจ๋าห่อแล้วนะคะแหนมน้อยปอเปี๊ยะน้อย กับสาวน้อยเมลานีกำลังห่อนะคะ สาวน้อยเมลานีกำลังห่อปอเปี๊ยะ นี่พี่น้อง พันพันแต่ว่าระวังเล็บเลยเป็นหูจองปองแจงแปงอยู่ อันนี้คือไข่นะคะ ปิด ใช้เบิ่งกันนะลูกงามบ่โอ้งามคือคนห่อแท้ <laughs> มาเด้อมากินนำกันพี่น้อง แผ่นหน่อย ตัดออกเป็นจังซี่ละตัดออก ตัดออกเป็นซี่เสียนอันใหญ่ๆแบบนี้เนาะแล้วก็ตัดออก อันนี้ก็คือ ของห่อนี่ มีไก่มีวุ้นเส้น หอม แครอทที่ได้เบิ่งนะพี่น้อง อ่ะ ซอยแม่ห่อปอเปีย แถม กาจุย <laughs> พันเขาพันเขา วิธีห่อเพิ่นเด้อพี่น้อง น่ะพันเขาพันเขาพันเขา แล้วก็เอาไข่มาปิดไอ้ไข่พี่น้อง เรียบร้อย งามบ่ งาม <laughs> เดี๋ยวพี่น้องมาสิเฮ็ดไปเรื่อยๆบัดนี้สิทอดมากินนำกันได้อพี่น้องจ้ามากินนำกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเอาไปทอด ทำปอเปียะกับน้องเมลานี่เฮ็ดซอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เพิ่นเบิ่งอันนี้เพิ่นเฮ็ดทรงกลมพะนะ เพิ่นเฮ็ดอันหนึงเอาไว้นี่เฮ็ดทรงกลม <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าวันนี้มากินนำกันวันนี้สิเอาไปทอดแซ่บเฮาทอดแล้วเฮาอย่าใส่ซองฟิตได้กินได้นานพี่น้อง ทอดแล้วใส่ซองฟิต